สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราสองคนอีกแล้วน้องแพรววันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่น้องแพรว
วันนี้เรา
อยู่ที่ไหนก็ดีกว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ USE for Line ค่ะใช่
ซึ่งเป็นลูกค้าของน้องแพรวเอ่งซึ่งวันนี้เราก็มี
ใช
เขาเรียกอะไรมีภารกิจพาน้องๆจากโรงเรียนสาธิตพัฒนานะครับมาชม การทำงานโรงงานของ USC for Line เนาะ
ใช่
แต่เราต้องบอกก่อนก็คือสาธิตพัฒนาคือเป็นโรงเรียนที่รู้จักกันแล้วกัน
<laughs>
<laughs> ที่รู้จักกันคือ
โรงเรียนที่รู้จักกัน
ไม่คือเราเคยทำ
รู้จักกับ
เรา
อาจารย์
ใช่เราเคยทำ CSR ร่วมกับทาง Learn Education
อ่า
ซึ่งเป็นโรงเรียนสาธิตพัฒนาเป็นโรงเรียนในเครือของ Learn
อ่า
น้องแพรเคยได้ยินคำว่า Learn Education ไหม
เคยเคยเคยผ่านหูมาบ้าง
ใช่ไหม นั่นแหละ ใช่ซึ่งวันนี้ทางโรงเรียนเขามีนักเรียน ที่กำลังจะจบม.6 กำลังสนใจในส่วนของงาน
วิศวะ
วิศวะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกแผนกไหน คณะใช่วิศวะแต่ไม่รู้ว่าจะแผนกไหนก็เลยพาน้องๆมาดูที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า น้องๆจะได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้ไปน้องแพรว let's go
จาก รูปแบบงานการผลิตของโรงงานจริงๆ มันก็จะเริ่มจากห้องที่มีการคิด การออกแบบ การเตรียมวัสดุ ก่อนที่จะ ส่งเข้าไปในลายการผลิต ซึ่งมันจะมีการส่งข้อมูลอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 คือเป็น paper เป็นกระดาษ รูปแบบที่ 2 คือการส่งข้อมูล ที่เป็นโปรแกรมลงไปในเครื่องจักรที่เป็นที่เขาเรียกว่า CNC มันสามารถผลิตงานได้เลย โดยที่เราไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเขียนแบบเสร็จแล้วต้องไปยื่นกระดาษหรือส่ง paper อะไรให้เขาเพื่อทำงานต่อ แต่มันสามารถที่จะ ส่ง โปรแกรมเนี่ยไปที่เครื่องจักรแล้วผลิตได้เลย
เหมือน 3D Print เหรอครับ
ณปัจจุบัน ครับ
เหมือน 3D Printer เหรอครับ
ใช่ มันจะเป็นเหมือน 3D printer แต่คราวนี้มันจะไม่ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ 3D printer มันจะเป็นเอาวัสดุเหล็กเป็นก้อนๆ เอา งาน machining เขาจะเรียก machining ซึ่งมันจะใกล้เคียงกัน มันจะใกล้เคียงกันกับ 3D printing คือ 3D printing print เสร็จออกมาเลยเป็นรูปร่างตามที่เราออกแบบ แต่ รูปแบบของ มาดูตรงนี้ เนี่ย ถ้า 3D เนี่ยมันออกแบบมาแบบเนี้ย แต่พอผลสุดท้ายแล้วมันจะต้องออกไปเป็นรูปแบบเครื่องจักรออกไปแบบ เครื่องยนต์แบบนี้ ซึ่งมันจะเริ่มต้นจาก material แบบนี้ ที่มีการ machine มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า 3D printing อะเราปริ้นออกมาเป็นรูปที่เราต้องการ มันจะเป็นลักษณะนี้
คือขึ้นรูปเป็นอะไหล่ใช่ไหมแล้วค่อยไปประกอบเป็นชิ้นงาน
ใช่นะเดี๋ยวเราไปเดินใน ลายการผลิตกัน โอเค นี่ไงตัวอย่างมันจะมาแบบนี้เลย มาเป็นแท่งๆมาเป็นท่อ
อืม
เราจะเรียกว่าตรงเนี้ยสิ่งที่เข้ามาเราจะเรียก
มาเป็นชิ้น
raw material raw material ก็คือรับมาจาก ฝั่งที่เขาเป็นตัวเก็บ spare part ในเรื่องของอะไหล่แล้วเขาก็จะตัดมาเป็น part ชิ้นส่วนตัวนี้นะครับตัดมาเป็น part ชิ้นส่วนเรียบร้อยตัวนี้คือเราเอาเข้าเครื่อง พอเราเข้าเครื่องตัวนี้ครับมันก็จะ process ของเครื่องก็จะทำงานตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้แล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบที่ต้องการ อันนี้คือเหล็กท่อนปกติพอเข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันอาจจะมาออกมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ นะครับ ชิ้นส่วนแบบนี้อันนี้คือชิ้นส่วนที่ผ่านเครื่องจักร ที่เข้าเครื่องจักรไปเรียบร้อยแล้วนะครับชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ชิ้นงานตัวนี้ก็คือรอพร้อมเอาไปประกอบกับชิ้นส่วนอื่นๆถ้ามันเป็นตัวโครงสร้างที่เราต้องการ
ลักษณะงานตรงนี้จะเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด ที่จะต้องใช้ฝีมือคนช่วย มันจะไม่ได้เป็นโปรแกรมแบบ 100% นะครับ
แล้วตัวของเรื่อง Human Error กับตัวของ QC นี่จะดูยังไงครับถ้าเป็นใช้คนมาดูอย่างนี้
เนี่ยคือสิ่งสำคัญคือ human error หรือ QC อ่ะก็เหมือนที่พี่เยลที่อยู่ข้างในอ่ะเขาจะต้องเตรียม checklist เตรียม เรียกว่าเป็น ค่า error ที่ยอมรับได้ แล้วก็จะต้องมีเครื่องมือวัด พิเศษ ที่มีความละเอียดสูง เพื่อตรวจวัดหาค่า error ไม่ให้เกิด
แล้วถ้าทำมือมาอย่างนี้คือทุกชิ้นงานมันจะออกมาเหมือนกันเหรอครับ
ก็ใกล้เคียงกัน จะบอกว่าเหมือนกันทุกชิ้นถ้าเรามองหลักมิล ต้องมองเรื่องความละเอียดเนาะถ้าเรามองหลักมิล ละเอียดหลักมิลได้ แต่พอเรียกว่าหลักไมครอนที่มันละเอียดกว่ามิลลิเมตร อันเนี้ยก็เริ่มจะมีการ ขยับแล้ว มันเป็นการละเอียดของการวัด ซึ่งในงาน machining ที่เป็นงานของ เครื่องกลงานเหล็กอย่างเงี้ยครับ เราจะใช้ค่าไมครอนเคยได้ยินค่าไมครอนไหม
เคยได้ผ่านหูบ้างครับ
ใช่นั่นแหละมันจะใช้ค่าไมครอน มาตรวจจับซึ่งมันจะต้องใช้ความละเอียดของการใช้เครื่องมือวัดเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างที่เห็นคือหนึ่งโรงงานไม่ใช่แค่เรียนสายเดียวแล้วจะรู้เรื่องทั้งหมดแต่มันจะต้องครอบคลุมความรู้พื้นฐานของวิศวะทั้งหมด ถึงจะออกมาเป็น โรงงานหนึ่งโรงงานได้ คือเหมือนที่ถ้าเหมือนที่โรงเรียนของเรากำลังปูทางให้เป็นวิศวะสังเกตว่าเขาจะเรียนวิชาพื้นฐานรวมกันทั้งหมดก่อน แล้วค่อย เจาะลึก
อันนี้กำลังประกอบอะไรอยู่ครับ
มีการกระบอกสูบไฮดรอลิก ซึ่งมันจะเอาไปประกอบกับเครื่องจักรอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้คือเห็นไหมว่ามันจะเป็น มีหูมามีส่วนท้ายมีส่วนหัวมาประกอบกันแล้วโดยการเชื่อม อันนี้ประกอบด้วยการเชื่อม ซึ่งอย่างบิวก็อย่างที่บิวบอกคืออุตสาหกรรมเราก็ต้องรู้หนึ่งคือผลิต ใช่ไหมอันนี้คือประกอบด้วยการเชื่อม อันนี้คือการเชื่อมเสร็จเดี๋ยวมันก็จะมีประกอบด้วยการพับการ ใช้น็อตการใช้สกรูเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งวิชาพวกนี้มันก็จะมีการเรียนการสอนให้ เขาเรียกว่าเป็นวิชาจอย นะคือการนำชิ้นส่วนเนี่ย ที่ผลิตมาแล้วแล้วมาเชื่อมต่อติดกันบางตัวก็เชื่อมด้วยน็อตบางตัวก็เชื่อมต่อด้วยการ เขาเรียก welding เป็นการเชื่อมแบบหลอมละลาย ซึ่ง ความต่างของบ้านเราเวลาเราเรียนอ่ะมันจะต่างกันก็คือ ถ้าเป็นม.ปลายเขาจะไม่ค่อยให้ได้เรียนเรื่องเชื่อม แต่ถ้าเป็นพวกปวช ปวส เขาจะให้เรียนเชื่อมเรียนประกอบเรียนอะไรแต่สิ่งสำคัญของวิศวกร มันจะมีแบบ เข้ามาควบคุมคนผลิต คนประกอบ นะครับ หน้าที่ควบคุมการผลิต ก็จะเป็นหน้าที่ของช่าง แต่คนที่ควบคุมคุณภาพคือหน้าที่ของวิศวกรที่จะคอยควบคุม
ช่างกับวิศวกรนี่แตกต่างกันยังไงครับ
ความแตกต่างก็คือช่างเขาจะมีความเชี่ยวชาญ ที่จะ เขาเรียกการโอเปเรตเครื่อง การใช้เครื่องมือ การดูแลเครื่องจักร แต่วิศวกรจะเป็นหนึ่งคือคำนวณ แปลงค่าทุกอย่างออกมาเป็นตัวเลขการคำนวณการประเมินงานการประเมินเวลา การวางแผน นั่นคือวิศวกรจะเป็นหน้าที่ที่ต้องคอยวางแผนแล้วก็ดูแลตรงนี้ จะบอกว่าเราเป็นหัวหน้าไหมเราเก่งกว่าเขาไหมเราอาจจะไม่ได้เก่งกว่า แต่เราจะต้องรู้ครอบคลุมเพื่อให้งานถ้าสมมติเกิดปัญหาวิศวกรจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจและมา บอกกับทาง ช่างว่าจะต้องแก้ไขปัญหาในรูปแบบ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราถอดรื้อแล้วก็เช็คใช่ไหมพอประกอบเสร็จเราจะมีการฝั่งนี้จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพ มันอาจจะดู เก่าหน่อย แต่ ทุกอย่างเวลาทดสอบมันจะออกมาที่โปรแกรมที่ตัวเครื่องได้เลย อันนี้อย่างที่ พี่เป้ที่เขาพูดตอนแรกเขาบอกคือมันจะต้องมีส่วนผสมกันระหว่าง mechanic แล้วก็โปรแกรม อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้คือมันจะเป็นเครื่องมือวัดว่าประสิทธิภาพของอุปกรณ์ที่เราทำการซ่อมทำการสร้างเนี่ย มันดีมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือตัวเช็คประสิทธิภาพ ก็คือจริงๆมันอยู่ในเครื่องจักรเราถอดออกมาแล้วทำการรื้อและซ่อม ไม่ได้สร้าง มันมีทั้ง สร้างและซ่อม คือรูปแบบงานของวิศวะมันหลากหลาย คราวนี้เราก็ต้องดูว่าที่เรามาเห็นในวันนี้ เราชอบส่วนไหนชอบสร้าง ชอบออกแบบ ชอบซ่อม หรือ ชอบประกอบ ระวังลื่นระวังลื่น อ่ะ ขยับมาก่อน อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องทดสอบ สังเกตเห็นไหมพี่ผู้หญิงเขาก็ จบวิศวะมาเหมือนกัน เขาก็สามารถตรวจสอบตรวจเช็คได้พี่เขาก็จะอยู่ในหนึ่งในทีมตรวจสอบคุณภาพ จริงๆตอนนี้เราแทบจะไม่ได้แบ่งผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรกันละ คือทุกคนสามารถทำงานได้ ลุยหน้างานได้ หรือ จะใช้ทฤษฎีเข้ามาร่วมกับงานตรงนี้ก็ได้ สังเกตที่เขาจะมี checklist อยู่ในมือ เขาจะตรวจสอบ อยู่ตลอดเวลา
แต่ตรงนี้คือแผนกซ่อมใช่ไหมคะ
คือสำคัญที่สุดสำหรับ อันนี้คือแผนกสร้างทดสอบกระบอกใหม่
สร้าง สกบ
แต่จริงๆเวลาซ่อมเราก็ต้องมาทดสอบเหมือนกัน คือเราจะได้รู้ว่า ไม่ว่าสร้างใหม่หรือซ่อม จะต้องมีประสิทธิภาพที่ผ่าน คือเหมือนที่เราถามพี่เมื่อสักครู่ว่า เราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่เกิด human error มันมีโอกาสเกิดแต่มันจะไม่หลุด เมื่อทดสอบประสิทธิภาพเพราะว่าถ้าเกิด human error หรือผลิต part มีปัญหา ทดสอบมันก็จะไม่ผ่าน นี่คือความสำคัญของคนควบคุมคุณภาพซึ่งวิศวกร จะเป็นตัวหลัก ในการออกแบบการควบคุมคุณภาพ ของงาน ไม่ว่าออกแบบเองหรืองานที่คนอื่นออกแบบ นี่คือหน้าที่หลักเลย
นะครับในส่วนของห้องนี้นะครับจริงๆจะเป็นห้อง training เนาะซึ่งจะมีพวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพวก PLC นะครับอินเวอร์เตอร์หรือว่ามอเตอร์ด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นชุดสำหรับ training โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็จะมีหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกูก้านะครับซึ่งจะ สามารถจำลองการทำงานของหุ่นยนต์นะครับเป็น basic พื้นฐานใช้ในการเรียนการสอนโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งออกแบบมาให้ ใช้ในการจ็อกกิ้งนะครับหรือว่าการ teach หุ่นยนต์แต่ละ position นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นชุดทดลองการศึกษาจะสามารถเรียนรู้หรือว่าต่อพวก อิเล็กทรอนิกส์พวกไฟพวกนี้ได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวก ไฮดรอลิกซึ่งตอนนี้กำลังจะประกอบแล้วก็นำส่งนะครับทางมหาลัยต่างๆนะครับ ในส่วนห้องนี้จะเป็นอย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นห้อง train นะครับส่วน ไปดูห้อง ฝั่งโน้นดีกว่านะเดี๋ยวผมพาไปดูการ ฝึกซ้อมซึ่งเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ชุดฝึกนะครับเรามีชุดฝึกที่ใช้ในการแข่งขันด้วยซึ่งจะเป็นการแข่งขันพวก Cobot Contest ปีนี้เราจัดที่ขอนแก่นนะครับ Cobot Contest ปี 2024 นะครับเดี๋ยวไปดูน้องๆผู้เข้าแข่งขันกันเลยนะครับตอนนี้เขากำลัง training กันอยู่นะครับ
อันนี้ก็คือ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้องๆที่เข้าแข่งขัน cobot contest ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเปิดให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเข้ามา training เข้ามาอบรมเข้ามาใช้ชุดฝึกจริง เพื่อที่จะไปแข่งขันในวันจริงในเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่ง ก็จะเห็นว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะสามารถใช้อุปกรณ์ของเราได้ เพราะว่าเรามีการ training ให้ก่อน นะครับไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาแล้วเราไม่ training ให้นะครับแต่ว่าน้องๆก็ต้องมีพื้นฐานในด้านของ programming มาบ้างนะครับซึ่งเราก็จะใช้พวก cobot นะครับซึ่ง cobot ของเราเนี่ยจะสามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อยู่แล้วเป็น collaborative robot นะครับแล้วก็ใช้พวกระบบ vision ที่ติดอยู่ตรงหัว gripper นะครับตัวนี้ทางเรานะครับเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองนะครับจะใช้เป็นโปรแกรม Python น้องน้องสองคนเคยใช้ Python ไหม
เคยครับ
Python นะครับจะใช้ AI train จากข้างนอกนะครับแล้วก็ import เข้ามาเป็นโมเดลนะครับจะใช้เป็นกล้องโปรแกรมตัวนี้นะครับที่เรา train โมเดลไว้ มันก็จะสามารถแยกได้ว่าแต่ละเหรียญ เหรียญด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับอย่างไดโนเสาร์ก็จะขึ้นมาเป็นไดโนเสาร์อย่างเงี้ยครับ จะใช้เป็นโปรแกรม Python โดยเฉพาะเลย นะครับหลักๆประมาณนี้
ทำไมถึงใช้ตัวไอโปรแกรม Python เหรอครับ
โปรแกรม Python ผมว่ามันเป็น Open Source แล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ซึ่งเราก็สามารถหาโค้ดของที่เขาเขียนไว้ แล้วก็มา adapt ใช้กับของเราได้ประมาณนี้
แล้วเป็นภาษาอื่นไม่ได้เหรอครับ
ภาษาอื่นได้ครับ
C#
เอาง่ายๆคือผมถนัด Python มากกว่า ก็เลยใช้เป็น Python ขึ้นมา ถ้าเกิดใช้เป็น C# เนี่ยผมว่า มันย้อนกลับไป Python มันพัฒนาให้เป็นภาษามนุษย์มากขึ้นใช่ไหมครับ C# มันเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ ย้อนกลับไปเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ต่อไง ประมาณนี้
โอเคเราก็พาน้องๆไปเยี่ยมชมโรงงานของ USD for Line มาแล้วน้องแพลวเดี๋ยวน้องแพลว พี่เพิ่งมาครั้งแรกน้องแพลวก็น่าจะเคยมาแต่ยังไม่เคยเข้าไป
อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่น้องแพลวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าทาง USD for Line ทำเกี่ยวอะไร
ก็จริงๆ USC ออนไลน์หลักๆเขาจะทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไฮดรอลิก
อืม
เป็นหลักใช่ซึ่งแต่จริงๆอ่ะเหมือนเขาก็จะมีทำเกี่ยวกับการศึกษาด้วยคือทำ cobot robot อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็จะทำแบบว่า
ชุดสาธิตให้กับโรงเรียนต่างๆมหาลัยต่างๆ
ใช่เป็นชุด ใช่ ใช่แต่คือหลักๆเขาก็ทำเกี่ยวกับไฮดรอลิกนี่แหละ
ก็เห็นมีการขึ้นรูปชิ้นส่วนของไฮดรอลิกแล้วก็ไปประกอบ
ใช่
แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบ เป็นสำเร็จเลยนะเป็นแบบกระบอกสูบไฮดรอลิก
ใช่
ซึ่งน้องๆวันนี้ก็เห็นมีคำถามถามพี่ๆไปหลายคำถามเหมือนกันก็น่าจะน้องๆก็น่าจะสนใจอยู่นะพี่ว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆมันก็ดีแหละเพราะว่าเหมือนแบบ คือมันก็จะได้เห็นทางมากขึ้นไงว่าเออไปทางนี้เราสนใจจริงไหมอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม เพราะมันมีหลายส่วนก็มีทั้งส่วนโรงงานแล้วก็ส่วนห้อง test เนาะเมื่อกี้เห็นเข้าไปก็มีห้อง test ที่ทำเกี่ยวกับ cobot ที่น้องแพรบอกไป น้องๆก็น่าจะสนใจเกี่ยวกับงานออกแบบด้วยเห็นพูดไปเมื่อกี้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะ เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วฝนก็ใกล้มาแล้วน้องแพรว เรา ไปกันเลยไหมเรา
เออฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะว่าช่องเราจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างเกี่ยวกับให้ความรู้เรื่องงานเรื่องเล่นเกมอะไรต่างๆใช่ก็สำหรับวันนี้ก็
ใช่ งาน CSR ประมาณนี้โอเค
bye bye
ไป